แม้ชีวิตได้ผ่านเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้วัน เอาเปิดประตูยัง วันนี้วันนั้นเสาร์นะคะ อากาศเย็นๆ เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าไฟไหม้แถวนี้ ประมาณตี 1ได้ยินอยู่ค่ะว่า คนเขาอะพูดแบบเหมือนตื่นเต้นอะ ที่นี่ออกหนังสือพิมพ์นะคะ แต่เขาไม่ระบุที่อะ เกิดอุบัติเหตุอะไรเขาก็ไม่ระบุคน ไม่ระบุชื่อ มันก็เลยต้องโทรถามหาเพื่อนบ้านว่า ถนนนี้ไฟไหม้เหรอ อาจจะไฟไหม้เล็กๆค่ะ ไม่ได้ใหญ่มากมาย จะเอาเหลนมาฝาก 5 ขวบ เขาบอกว่าเขาอยากมาทำปอเปี๊ยะ ยังไม่มาเลย เขามีลูกสามคนค่ะ สองคนเขาจะเอาขึ้นไปเล่นสกีที่เขา เขาก็เลยเอาตัวเล็กมาฝาก รอดูว่า ยังไม่มาเลย เขาจะเอามาส่ง ไม่มีลูกนะคะ ก็เลยเลี้ยงเหลนของ เลี้ยงหลานของพี่สาวแฟน มาแล้วค่ะ หลานสาว จะพาลูกมาฝากหนึ่งคน เอาสองคนไปเล่นสกีที่เขา
Se, han har telefon med sig också. Ja.
ดูดิ ขึ้นมาแล้วค่ะ ใส่ชุดหมีเลย กำลังจะทำปอเปี๊ยะให้หลานน้อยค่ะ เอาหลานน้อยมาฝาก หลานของพี่สาวแฟน เอามาฝากไว้
Månad eller veckopeng.
แม่เอามาฝากไว้ ทำบุญละ ทำปอเปี๊ยะให้หลานชาย เอ้ย ให้เหลนค่ะ วันนี้ไม่ค่อยสวยค่ะ ห่อไม่ค่อยสวย พอดูเหลนด้วย รอแม่เข้ามารับ เขาพาลูกคนโตไปเล่นสกีอยู่ ดูเสียงเขา 5 ขวบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เหลนน้อย เดี๋ยวแม่เขามารับ แป้งปอเปี๊ยะมันเก่ามากหรือเปล่าคะ ใส่ช่องฟรีซนานไป ได้ 30 ค่ะ ให้หลานไป ให้เหลนไป 30 แล้วก็เอาไว้ทาน 10 ค่ะ หลังจากแม่เข้ามารับเหลนแล้วค่ะ ก็จะไปซื้อหม้อหุงข้าว ครั้งแรกที่ซื้อหม้อหุงข้าว มาเอารถที่โรงเรียนค่ะ เช่าที่จอดรถที่โรงเรียน อันนี้โรงเรียนที่ทำงานนะคะ อยู่ติดบ้านนี่แหละค่ะ ไปซื้อหม้อหุงข้าวมาค่ะ มีแต่แบบนี้ จริงๆ แล้วอยากได้เล็กๆ ครั้งแรกที่ซื้อหม้อหุงข้าวครับ เพราะว่าทัพเพอร์แวร์ที่หุงกับไมโครเวฟมันแตก ร่วงลงกับพื้นแตกเลย เพราะมัน 10 กว่าปีแล้วค่ะ เออ ซื้อหม้อหุงข้าวตั้งนานแล้วก็ดี มันจะนึ่งข้าวเหนียวได้ไหมคะ